สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาดูความแห้งแล้งนะคะ พี่น้องความแห้งแล้ง น้ำในห้วยในหนองก็ไม่มีนะคะ แห้งหมดเลยนะคะ ปีนี้แล้งมากค่ะ นี่ในห้วยในหนองนะคะ น้ำมีแค่นี้ค่ะ แห้งแล้ง นี่คือสะพานข้ามลำห้วยนะคะ นี่คือสะพานค่ะ ผ่านทางหลวงชนบทนะคะ น้ำในห้วยไม่มีเลยค่ะ แห้งแล้งปีนี้ไม่มีน้ำมาเลย ดูความแห้งแล้ง ห้วย ความแห้งแล้งค่ะ นี่คือสะพานข้ามลำห้วยนะคะ สะพานข้ามข้ามลำห้วยเซ แต่ไม่มีน้ำค่ะ แห้งแล้ง นี่ก็คือทางไปนาฝั่งโน้น อันนี้ ข้ามลำห้วย นี่คือสะพานข้ามห้วยนะคะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้ฟ้าไม่เปิดค่ะ ฟ้าไม่เปิด ความแห้งแล้งกันนะคะ พี่น้อง แล้งมาก แต่ดีหน่อย วันก่อนฝนยังตกลงมาให้หน่อยหนึ่งอยู่ ยังดีหน่อย เป็นเดือนแล้วนะคะ ฝนไม่ตก ฝนเพิ่งจะตก น้ำในห้วยหนองคลองบึงก็ยังไม่มีนะคะ วันนี้ฟ้ายังไม่เปิดค่ะ ลำน้ำแห้งแล้ง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามาก็ขอให้รับทรัพย์ก้อนโตรับพลังงานบวกพลังงานแห่งความมั่งคั่งพลังงานแห่งความสมบูรณ์นะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมาค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ ดูความแห้งแล้งพี่น้อง น้ำในห้วยในหนองก็ไม่มีเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ